อันนี้รีวิวหมองเก็บของเพิ่นนะคะ ทุกคนที่ประเทศเฮ็ดไว้นะคะ เพราะว่ามีอายบางคนเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเอ้ารถคันนี้คือหูมีแค่ <laughs> ลูกก็บอกว่าเพิ่นเป็นหมองเก็บของเพิ่นค่ะเพิ่น ดี ไอ วาย จากไหมของเพิ่นเอง
เออมันเป็นต้นแบบ
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นนี่สินะคะก็สิสามารถเปิดได้นะคะ ทุกคนนี่
ตัวนี้ก็ไว้เก็บของ
โอ้โอ้เอออันนี้ก็ไว้เก็บของนะคะนี่ นี่เอาไว้เก็บของเก็บของก็สิมีตัวใดตอกเงินตัวนี้ตอกเนาะ
อืม
จะมีตัวตอกแล้วตัวเปิดของก็จะมีสามอันนะคะนี่สามบานตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็บ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นสิเพิ่มขึ้นนะคะ
กัน
ทุกคนเพราะว่า
เขาจะ
ตอนเฮาสิขี่แต่เฮาก็ต้องใส่อันนี้ปิดไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ยึดไว้เข้ากับบ่เด้งออกนะคะ
ดึงไว้บ่มีเด้งออก
ทุกคน
บ่มีการเด้งออก
อืมเป็นยึดติดไว้นะคะทุกคนอ๋อเขาเขากอบ่ได้ เดี๋ยวนะคะกอแป๊บนึง
อืม
อืมนี่ค่ะแต่สิยึดติดไว้ใหม่ตัวนี้เพื่อก็สิบ่ดีดองดองออกนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถใส่น้ำหรือว่าใส่กล่องเลยละอันหลายอันนะคะทุกคนกล่องนี้มีสองกล่อง
มองไงแบบ ปิดไว้มันก็สิอยู่ข้างใต้
แม่นแบบว่าหรือว่าไปหาสิมานั่งกินข้าวอยู่ข้างเทิงจังซี่ก็ได้จังซี่นะพี่หรือว่า
ใช่
ก็เฮ็ดไปซื่อๆนี่แหล้ว
ไอ้มันอาจจะเป็นตัวต้นแบบอาจจะมีตัวพื้นออกมาให้ขึ้นรถแคปปิ้งไงพึบออกมาดิ
เฮ็ดเฮ็ดแบบ แม่ไปต้นต้นแบบ แม่นค่ะต่อไปอาจจะมีอันพื้อออกไปเพิ่นว่า
เออ
อืมก็แล้วแล้วแต่แบบว่า
นี่มัน
ดี ไอ วาย ก็เพิ่นไปเองนะทุกคน
ใช่ทางนี้ก็ขนรถได้นี่ขนอย่างของก็ได้อีก
แต่ว่ารถก็เอาขึ้นอย่างนี้
ใช่แบบ
<laughs> ขยับแต่รถเบา ตอนนี้ก็ปิดได้ปกตินะคะทุกคน
ไม่ก็สิบ่มีเด้งออก
ปิดได้ปกติ อ่า ปิดได้ปกตินะคะ นี่
อืม
ปิดแบบปกติเลย รถก็ใบล่างเลยทุกคนไม่ได้ขี่เหอะหมาก็ดีใส่ นี่ค่ะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เป็น feel ประมาณนี้เลย
เพราะมันดัน
พอทุกคนประกาศถามมาเอ้า แค่บอกกันสินะพี่นุกก็เลยอยากหัว
อืม
อืม
มัน
ทุกคนประกาศว่าแค่อายประกาศถามหน่อยว่าโอ๊ยเป็นเฮ็ดรถอันนี้เพิ่นต้องมาตกแต่งเพิ่นเห็นแบบเปิด เปิดถ่ายไว้แล้วก็เห็นไอ้ไปคือแค่นะบอกง่ายๆคือแค่นั่นแหละเอ้า
อ่าลูกนั่งเรื่องเนาะ นั่งหยอกก็ลูกเรื่องเสย
ใช่ก็นั่งเล่นแบบนี้นะคะทั่วข้างล่างเขาก็สิเก็บของนะคะ
ใช่
เก็บของไว้
มันจะมากับ
หรือว่าจะเป็นคือต่างดาวอะ
เออมันก็ปกปิดจังเลย
มังหลีต่างดาว แบบว่าเธอของเต้าพวกกล้องพวกหยังค่ะทุกคน
แต่ว่าข้างใต้ใส่ของหลายๆเด้เพราะว่าบัดหาซื้อของมาเขาไปธุระสิเขาเท่ากับถึงก็ดูโจงแจงไปหน่อย
บ่แม่นยานยานลิงมาลักเอา
ๆเออ ใช่
ตั้งแต่ถ้าเขาไปซื้อของสิเขาก็เสื่องไว้ข้างใต้จังซี่นะคะก็อีหยังก็สิมาบ่ได้เนาะค่ะคือลิงมันก็สิมางัดบ่ได้ลิงมันสิมาเอาของ
ใช่ อืม
เพื่อไว้นะคะทุกคนเราปกปิดไว้ให้เออให้เขาเด็ดดูดูดีดูหยังมันบ่ปลิวบ่หยังซั่นเถาะ
เพื่อไป อืมแต่กับบ่มีพุงออกครับกับพุงออกกับข้ามด่างก่อน
นะคะเนี่ย แม่นค่ะ
มีล้าง
นี่มันมารีวิวรถเพิ่น
เฮ้ยสุดยอด
รถก็บ่ได้ล้างนะคะ ทุกคนเอ้ย
เอออยากนี่ไง
แม่น ล้างในวันที่จะออกไปข้างนอกเท่านั้นนะคะรถก็จะจอดอยู่แบบนี้ตลอดแหละค่ะทุกคนบ่ค่อยได้ไปไสสิไปแต่ยังนั่งแรง นะคะ
ว่างไงมาจากวัดเลยว่าง
ใช่ค่ะ มาจะเฮ็ดงานแหละก็เลย เออ ก็อาจจะไปนั่นไปหนีบ้างนะคะ ทุกคน ยากับชิโฮเกียวบลู
เอารถขึ้นกันพอดีปั๊บเลย
ใช่ค่ะเอารถขึ้นได้นะคะ ทุกคน เพราะรถห้างค่อนข้างเบาเนี่ยค่ะรถไฟฟ้าหนู น้ำหนักเบานะคะอันนี้มารีวิวโต๊ะไม้เพิ่นนะคะ ทุกคนกล่องโอ้เคยยังกันเหรอ เครื่องเสริมมาจากไหนแค่
เออ แบบอาจจะมีแบบว่าเรียกว่าเพื่อไว้มันสิมีเหมือนแคปปิ้งเขาจะยกออกมาเอาเข้าสีนังสองสันมันสิใหญ่กว่านี้
อืมถ้าอาจจะเป็นหม่องหม่องนั่งหม่องอีหยังสมมุติว่านะคะเฮ็ดไว้ไว้ก่อน
นั่นคือนี่คือต้นแบบก็คือ ใช่ มันจะได้มีความคิดไปข้างหน้า
เพื่อจะ แม่นค่ะเพราะว่าเอาไม้แบบนี้เพราะว่าหนูบ่เอาไม้อัดเพราะว่าไม้อัดมันสิขึ้นรา
อืม ใช่
แต่ถ้าเป็นไม้แบบนี้มันทนทานเนาะ
ไม่นี่ไป หนึ่งคือของเจ้าของมีอยู่แล้ว ก็เลยเอามาลองจำลองเฮ็ด
แม่นเราเราบ่ต้องเราบ่ต้องซื้อนะคะทุกคนก็เลยมาจำลองเฮ็ดเบิ่งเออว่าเฮ็ดได้บ่โน่นนี่นั่นได้บ่นะคะทุกคน
อืม ใช่ถ้าถ้าทำไม่สวยเราก็อาจจะซื้อไม้มาทำ
ใช่ไม้ที่แบบเขาใสแล้วทาแลกอย่างดีหรือหยังประมาณนั้นนะคะ
ใช่
ทุกคน
กระเซ็นให้ดีกว่านี้แล้วกัน
ก็นี่ก็ ก็นี่ก็ไม้ปวกไม้หยังไปซื่อสันนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ กับเจ้าของรถคันนี้